มึงรู้ไหมว่ากูสิงพ่อมึงได้ยังไง <laughs> ถ้าวันนั้นพ่อมึงไม่เข้ามาเสือกช่วยอีนี่เอาไว้ ครอบครัวมึงก็คงไม่ตายห่ากันหมด
วิญญาณร้ายในร่างพลอยพูดพลางชี้นิ้วไปที่เวลา ผู้หมวดสาวได้แต่ขมวดคิ้วแน่นด้วยความสับสนและคนตกใจ
มึงพูดบ้าอะไร มึงพูดเรื่องอะไรของมึง
พลอยยิ้มกว้างออกมาจนปากแทบจะฉีกถึงใบหูก่อนจะเอ่ยขึ้นช้าๆ
<laughs> กำไลที่มึงใส่อยู่ มึงได้มาจากใครล่ะ
เวลาก้มมองกำไลงากำจัดที่ข้อมือตนเองก่อนจะพูดออกมาเสียงแผ่ว
พ่อครูแสง
ทันทีที่ชื่อนั้นหลุดออกมาจากปากเวลา ดาราก็กรีดร้องออกมาสุดเสียงอีกครั้ง ตะปูหลายดอกที่อยู่ใต้ผิวหนังเริ่มเคลื่อนตัวไปมาใต้ผิวหนัง จนดาราสำลักเลือดออกมาด้วยความเจ็บปวด
ดารา
เวลาร้องด้วยความตกใจ พยายามกอดประคองร่างของอีกฝ่ายไว้แน่น ปล่อยหัวเราะเสียงดังอย่างบ้าคลั่ง ดวงตาฉายแววสะใจ
<laughs> ตระกูลมึงตายกันหมดเพราะมัน ถ้าพ่อมึงไม่เอากำไลให้มัน พ่อมึงก็ไม่อาจถูกกูสิงได้ แม่มึงก็อาจจะยังไม่ตาย แบบนี้มึงจะยังช่วยมันอีกเหรอ
เวลาได้ยินดังนั้นก็รีบหันหน้าไปมองดาราด้วยความตกใจและสับสน
คุณเป็นลูกของพ่อครูแสงเหรอ
พบกับนิยายรักยูริแนวไสยศาสตร์ สืบอาถรรพ์อ่านได้แล้วที่แอป readAwrite และยังสามารถอุดหนุน Ebook เรื่องนี้ได้ที่ meb ราคาเพียง 179 บาท